สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวcmd ตัว BitXGod นะครับของร้าน 12BitStore นะครับ ก็จะมาสอนวิธีสั่งซื้อแล้วก็วิธีใช้งานด้วยนะครับ อย่างแรกนะครับก็เปิดเว็บขึ้นมานะครับ โอเค พอเปิดเว็บขึ้นมาแล้วก็เลือกสินค้าได้เลยครับ ก็ของผมก็จะเป็นตัว BitXGod นะครับ ก็จะเอาตัว BitXGod ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็ตอนนี้มีโค้ดส่วนลดอยู่นะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์ Discord ได้เลย ก็สั่งซื้อนะครับ ก็กดสั่งซื้อได้เลย กดยืนยันไปนะแล้วกดใช่ เราก็จะได้คีย์ด้านบนนะครับ แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างเนาะเราก็ก๊อปลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างมาได้เลย ก๊อปแล้วก็ไปวางในแท็บ อีกแท็บหนึ่งนะครับ ก็ กดวางมันไปแล้วก็รอมันแป๊บหนึ่ง พอขึ้นแบบนี้กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ พอดาวน์โหลดแล้วก็แตกไฟล์มานะ พอแตกไฟล์แบบนี้เราก็จะได้โฟลเดอร์มานะครับ ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ วิธีรันนะครับ ก่อนรันก็ให้รันในหน้าตัวเกมนะครับ หน้าตัวละครในเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะ ตัวนี้ก็จะมีวิธีแก้ Win 11 ที่รันโปรแกรมไม่ขึ้นด้วยนะครับ ก็คือรันหน้านี้ครับ แบบหน้าตัวละครแบบนี้นะ ก็ คลิกขวารันได้เลย พอรันแล้วก็รอมาสักครู่นะครับ รอมาโหลดแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ใส่คีย์นะครับ ก็ไปเอาคีย์ในเว็บไซต์นะครับ ที่ซื้อมาเมื่อกี้นะ ก็จะอยู่บรรทัดบนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะ บรรทัดบนตรงนี้ก็ก๊อปมาเลย แล้วก็เอาไปวางนะครับ แล้วกดล็อกอินนะครับ พอกดแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้มานะครับปิดอีกแท็บไปเลย ก็ให้กดรัน double click run 2ทีนะครับ แล้วก็รอมันไปเลยนะครับ พอมันขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็กดโอเคได้เลย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปลองเล่นดูนะครับไป
Yeah, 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 yeah. นั่งอยู่คนเดียวอยู่กับกระเป๋าคู่ใจ รองเท้าเดิมๆไม่มีรองเท้าคู่ใหม่ ลองเช็คให้จริงไม่ได้อัพรูปใหม่ไอโฟนรุ่นเดิมยังไม่ได้ใช้รุ่นใหม่ทำไมต้องแคร์ว่าใครเขาจะพูดอะไรกันทำไมต้องแคร์ถ้าหากว่าเพลงนี้ไม่มีใครฟังทำไมต้องแคร์ถ้าหากว่าเขาจะไม่เข้าใจกันทำไมต้องแคร์กูไม่ได้รู้พวกมันใครกันผู้คนก็เพียงอยากจะดูในตอนกูล้ม ลองซ้ำเติมในวันที่ล่วงหล่น ไม่อยากจะแค่ไม่อยากจะดราม่าใส่รองเท้าแล้วก็ออกกูมากับพลาด้าบอกไปแล้วว่านี่คือสิ่งที่กูได้ตามหา ถึงแม้ว่าใครไม่ต้องการฟัง เมื่อเพียงต้องผ่านไปถึงฝั่ง ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ที่มันจะถึงฝั่งถ้าไม่ใช่เพลงรักก็ไม่เคยติดชาแม้ว่าตอนกูเข้าห้องเรียนแล้วกูมาผิดพลาดคนจะจำมึงได้ในตอนมึงผิดพลาดแต่หากว่าตอนนี้มึงได้ดีพวกมันก็อิจฉาไม่ลืมพวกพ้องกูก็ไม่ลืมถิ่นทางว่าทำไมได้มองมันมีอะไรติดหน้ากูพารานอยเพราะคำพูดคนหรือว่ากูติดซาใจมันลอยมันแกว่งไปมามันยังกับชิงช้า กูก็แค่ทำตามที่ใจต้องการไม่สนใจไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ตามผู้คนมากมายแต่ว่ามีผมที่ต่างในตอนสุดท้ายบั้นปลายก็ออกผลไม่ต่างผู้คนก็เพียงอยากจะดูในตอนคุณล้ม ลองซ้ำเติมในวันที่ร่วงหล่น ไม่อยากจะแค่ไม่อยากจะตามมาใส่รองเท้าแล้วก็ออกกูมากับพลาดาบอกไปแล้วว่านี่คือสิ่งที่กูได้ตามหา ถึงแม้ว่าใครไม่ต้องการฟัง เพื่อเพียงต้องผ่านไปถึงฝั่ง ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ที่มันจะบอกว่าหนักก็ยังไม่พักสักทีเอาให้หนักกูยาสักทีนี่คือสิ่งที่ฉันนั้นมีมึงไม่อยากจะพลาดนะเมียมึงอะดูดีแล้วกูแค่อยากจะเอามาฟังสักทีไม่ได้มีเอวีแค่พาเธอไปดูสารคดี บอกว่าให้กูลืมเรื่องราวให้ควันนั้นน้ำมันเยียวยาแผลใจ ในบางครั้งไม่อยากจะมองหน้าใครอยู่ในทางแสนไกลแต่กูไม่มีแควนใจพ้องตายแม่งตายคุยอะไรเดี๋ยวกูเป็นงี้เมียมึงใครฮีพวกเฮียเดียชีโอ้ยมันซานะกูพีวันนึงกูตายกลายมาเป็นผีแล้วมึงคุยอะไรไอ้ลูกกะลีพูดดีมึงไม่เคยได้มายืนอยู่ตรงนี้กูไม่เต็มไม่ได้ลิกน้ำมันตัวเธอลิกก็บอกว่าเธอน่ะมันเฟมินิสต์ใหญ่เธอได้เวิร์กกันเธอต้องการทวิตแต่ไม่เป็นไรเธอยังซัก it คุยอะไรก็กู fuck it ไม่ต้องวุ่นวายมึงไม่ได้รับเชิญไม่มึงน้ำเดินใช่ไหมนะซัก it ผู้คนก็เพียงยังจะดูในตอนกูล้ม ลองซ้ำเติมในวันที่ล่วงหล่น ไม่อยากจะแค่ไม่อยากจะดราม่าใส่รองเท้าแล้วก็ออกกูมากับพลาดาบอกไปแล้วว่านี่คือสิ่งที่กูได้ตามหา ถึงแม้ว่าใครจะไม่ต้องการฟัง เมื่อเพียงต้องผ่านไม่ถึงฝั่ง ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ที่มันจะถึงฝั่ง Yeah, yeah, yeah.